สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะพามาชมจักรถักลังไดเรกยี่ห้อBAOYUนะครับเป็นรุ่น GT-991 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอเขาก็จะมีเวลาเราเย็บมันจะนับชิ้นงานให้เรานะครับสมมุติว่าเราวิ่งไปรอบนึงใบมีดสับลงมันก็จะนับหนึ่งให้เรา แล้วก็จะมีสามารถ speed ช้าเร็วอยู่หน้ากล่องเห็นไหมครับมันจะมีสอน เนี่ยครับความเร็วสูงสุด อยู่ที่ 4,000 รอบนะครับ ความ ต่ำสุดก็อยู่ที่100 รอบนะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เข็มด้ายขาดแล้วก็เป็นยกตัวนี้เป็นยกตีนผีออโต้นะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ส่วนหน้าจอตัวนี้พิเศษขึ้นมาก็คือ ใบมีดจะทำงานด้วยมอเตอร์แล้วนะครับใบมีดตัวสับตัวนี้จะทำงานด้วยมอเตอร์เสียงเวลาเราเย็บเสียงมันจะไม่ดังเหมือน เวลาเราเย็บเสียงมันจะไม่ดังปุ๊กเหมือนจากรุ่นทั่วไปนะครับเรามาลองฟังเสียงครับแล้วก็รุ่นนี้ก็ปรับรางเล็กรางใหญ่ก็อยู่ที่ตรงนี้หมด เนี่ยครับรางขนาดครึ่งนิ้ว38 58แล้วแต่เราลูกค้าจะใช้งาน แล้วก็ตรวจส่วนฝั่งตัวนี้ก็จะเป็นหนอนเล็กหนอนเล็กหนอนใหญ่หัวเล็กหัวใหญ่ ชุดใบมีดซ้ายขวานะครับ เรามาฟังเสียงการใช้งานนะครับตัวนี้ยกตีนผีออโต้นะครับ เสียงจะนิ่ม นะครับเห็นไหมครับไม่ได้ยินเสียง ที่เป็นใบมีดลงนะปกติเวลาเราทำงานจากรุ่นอื่นทุกรุ่นเวลาเรามันสับลงเสียงมันจะดังแรงดังปุ๊กปุ๊กแรงแต่ตัวนี้จะเสียงมันจะไม่มีเลย นะครับ เนี่ยอันนี้สับแล้วนะครับ ไม่มีเสียงเลย เพราะตัวนี้มันจะทำงานด้วยมอเตอร์ ชุดใบมีดนะครับรางเล็กรางใหญ่ นะครับเราเห็นไหมครับเวลาเหยียบมันจะนับชิ้นงานว่าวันหนึ่งเราทำงานได้กี่ชิ้นสังเกตดูนะครับ เหยียบ ปุ๊บ ใบมีดมันสับลงมันก็จะนับชิ้นงานให้เรา ถ้าเราจะสมมติว่าเราบอก วันนี้เราทำงานได้แค่นี้เราอีกวันหนึ่งเราจะลบ มันต้องกดตัวบวกแช่ไว้นะครับเพื่อจะให้ตัวหน้าจอกลับคืนมาเป็นเลขศูนย์เหมือนเดิมกดบวกแช่ไว้ เห็นไหมครับมันจะกลับมาให้นับชิ้นงานของวันต่อไปถ้าปิดสวิตช์เปิดใหม่มันก็ถ้าวันนี้เราเย็บไป สัก100ตัวมันก็จะขึ้นอยู่100ตัวนอกจากเราจะมา reset ที่ตรงให้หน้าจอกลับคืนมาเลขศูนย์ก็คือกดบวกแช่ไว้ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นระบบน้ำมันเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านล่างนี่ครับ ก็จะเป็นเฟืองเซ็นเซอร์ทุกอย่าง มีเซ็นเซอร์บาง ทุกอย่างที่เซ็นเซอร์หยุดเซ็นเซอร์ stop อยู่ตรงนี้แล้วก็เติมน้ำมันตรงนี้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมีไฟสว่าง ส่องเข็มอยู่ LED ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือกอด้ายอยู่บนหัวนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สินค้าอยู่ที่ร้านไพวันเราเลยนะครับผมร้านไพวันเราอยู่เพชรเกษม69เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ